เนี่ยขาวอะไรขาวบริสุทธิ์มีแต่เด็กแรกเกิด ไหมครับพี่เด ครับก็ก็ถูกครับขาวบริสุทธิ์มีแต่เด็กแรกเกิดก็แสดงว่าเราเป็นคนดีช่วยเหลือทหารสร้างบังเกอร์แล้วเราสามารถทำของผิดกฎหมายได้ใช่หรือเปล่า นะครับเหมือนคุณหญิงจารุวรรณเนี่ยเป็นผู้ว่าสตง คนดีของสังคมสุดท้ายก็เป็นไง ทำอะไรไม่ถูกต้องมีคดีทุจริต นะครับก็ติดคุกอะศาลรอการลงโทษไง นะคุณหญิงจารุวรรณมี มีประโยชน์มากจากมากกว่าคุณกันหรือเปล่าเราลองคิดดู นะครับนะนะครับคุณประสิทธิ์เจียวกกก็ช่วยเหลือประเทศชาติเยอะสุดท้ายก็เป็นไงติดคุก นะครับคุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกก็มีประโยชน์นะแต่ทำผิดก็ต้องติดคุกอ่ะคือไม่ใช่ว่าคุณกันจอมพลังหรือว่ามูลนิธิเนี่ย นะครับอ่าไปสร้างรั้วชายแดนไปสร้างส้วมให้ทหารเข็นรถขี้ไปชายแดนแล้วก็เป็นไงไม่ต้องรับโทษรับอะไรถ้าสมมติทำผิดก็ต้องรับผิดครับ เราจะไปแบ่งแยกไม่ได้นะคนดีก็ต้องถ้าทำผิดก็ต้องติดครับทนายตั้มก็เคยช่วยเหลือประชาชนเยอะ ถึงเวลาตอนนี้ก็มาอยู่ในเรือนจำคุณทักษิณก็อยู่ในเรือนจำหลายๆคนก็อยู่ในเรือนจำหลวงพ่ออลงกตก็ช่วยคนมาตั้งสามสิบกว่าปีตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำเพราะฉะนั้นทุกคนก็ถ้าถ้าไหนไม่ถูกต้องก็ต้องควรอยู่ในเรือนจำไปอยู่ทำไมข้างนอกเกะกะนะอ่า เออ นะครับนะเข้าใจไหมพี่เดตัดผมหล่ออ่าขอบคุณมากครับนะครับก็ไปตัดผมด้วยก็ย้อมผมด้วยมันแก่แล้วหกสิบกว่านี่หน้าเนอก็ไปอ่าอ่า skin เขาก็ทำให้ก็ทำฟรีไม่ต้องเสียตังค์หรอกครับ นะเออนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจ่ายตังค่าค่าเอ่อโปรโมทอะไรด้วยนะครับอ่านะครับนะนะครับขนขี้ไปชายแดนไล่เขมรก็มันก็ทำความดีแต่ถ้าไหนทำไม่ดีก็ต้องติดคุกก็เหมือนกันนะทุกคนนะ นะครับ นะครับเราไม่ใช่ว่าโอ้นะนายกประเทศต่างๆติดคุกเลยนายกเกาหลีก็ติดคุกก็มีนี่หลายประเทศฝรั่งเศสก็มีมั้ง นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหเรามี เอฟ ซี ยี่สิบห้าล้านคนแล้วสมมุติว่าทำผิดไม่ต้องติดคุก ให้อภัยเขาเถอะเขาขนขี้ไปชายแดนอยู่สร้างบังเกอร์ให้ทหารซื้อเสื้อเกราะไม่ต้องติดคุกโอ้โหนะขนาดบิ๊กโจ๊กกันดูเนี่ย นะครับยังโดนให้ออกจากราชการเลยบิ๊กต่อก็โดนคดีนะนั่นก็บิ๊กต่อนี่ก็ทำบุญเดินสายนะไม่ได้รับบริจาคทำบุญอย่างเดียวนะผบตรสายบุญ ก็ถูกดำเนินคดีชี้มูล นะครับเข้าใจนะ นักบุญลดขี้อ๋อ นะครับพูดจริงทุกเรื่องเลย พอฟังได้นะครับ อาจารย์อะไรอะออกมาพูดทุกวันนะครับเพราะพวกมันไม่เข้าใจไม่เป็นไรก็พยายามให้กินข้าวบ้างอย่ากินแต่หญ้ากินข้าว นะไม่ใช่ว่า เอฟ ซี เยอะ ช่วยเหลือทหาร นะครับ ซื้อบังเกอร์ให้ทหารแล้วก็ทำผิดแล้วไม่ต้องติดคุกไม่ใช่ครับต้องรับโทษรับอะไรนะ ออกมาพูดเพื่ออะไรนะครับมีคนก็ถามนะ user สี่แปดห้าหกอะไรอะไรเนี่ยออกมาพูดเพื่ออะไร นะครับพี่น้องว่าผมออกมาพูดเพื่ออะไรมีคนเขาบอกนะอยากพูดเพื่ออะไรพูดเพื่อแสงนะคือเตือนสติไม่ให้ไปหลงเชื่อพวกที่รับบริจาค นะครับว่าการรับบริจาคเนี่ยมันจะต้องแบบขออนุญาต นะครับเข้าใจนะอ่านให้แล้วนะดีขึ้นไหมครับ นะอ่านให้นะครับใครจะด่าผมพิมพ์มาเลยนะครับผมอ่านให้ คนดีสีแผ่นดินคนดีก็ตรวจสอบเนี่ย นักนายกเบี้ยวดีใจใหญ่เลยพอรู้ว่ากันจอมพลังมีปัญหาและแกชอบ อาคมคงทอง นะครับนี่ก็รูปอ่าเรียกอะไรเพื่อนทนายตั้มเนี่ยเข้ามาเลยดูเลยนะเห็นนะทนายตั้มแกก็ยังโดนเลย นะเพราะนั้นคุณกันถ้าสมมติเกิดทำอะไรไม่สมมติว่าทำอะไรไม่ถูกต้องก็ต้องโดนทนายตั้มเพื่อนผมแต่ก่อนที่ดังกว่านี้เยอะเนี่ยถามอาคมดูดิ ดังกว่านี้เยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันมีสองด้านนะด้านด้านมืดด้านสว่างถ้าไม่มีอะไรทำผิดกฎหมายก็ต้องรับโทษ ไม่ใช่บอกให้อภัยกันเถอะอย่างนั้นก็ต้องให้อภัยเพื่อนผมเนี่ยทนายตั้มอยู่ในคุกอ่ะให้เขาออกมานอกคุกเลย นะครับเข้าใจนะ เอ่อพี่เดตัดผมร้านไหนมันชื่อร้านอะไรวะอยู่ปากซอยเลียบคลองสองสามสิบร้านหอมหวนบาร์เบอร์พี่เดพูดให้ให้คุณหันอ่าให้ให้คนที่ยังไม่รู้เรื่องเนี่ยจากเดิมกินหญ้าหันเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนอาหารใหม่มากินข้าวคุณสุทิน นะทุนชาวบ้าน นะ บางคนก็บอกว่าเอ่อทำเพื่อประชาชนบางคนบอกทำเป็นอาชีพเราก็แล้วแต่ มันหนักมันมันควรจบได้แล้วไอ้พวก นักบุญทุนคนอื่นจบแล้วครับ นะครับไม่รวยจริงก็อย่ามาตั้งมูลนิธิ นะครับนะเจ้าสัวต่างๆที่ผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเขาก็มีมูลนิธิแต่ตังของเขาเองพวกระดับคนมีตังไม่ต้องมาเรี่ยรายอะไรต่างๆเป็นช่องทางฮะไอ้ไอ้มูลนิธิที่รับบริจาคก็มีเฉพาะไอ้พวกคนดังๆเท่านั้นนะที่เป็นข่าวเนี่ยนอกนั้นไม่มีใครเขาทำหรอก นะมูลนิธิไหนรับบริจาคไม่มี น้อยมาก นะครับนะควรจะเลิกได้แล้วกระทรวงมหาดไทยต้องเอาตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยต้องเอาจริงจังแล้ว นะครับหยุดเลยเพราะนั้นมีคดีของมูลนิธิกันจอมพลังมาเนี่ยมันทำให้สังคมตาสว่างเลยนะครับเรื่องเรื่องบริจาคเนี่ย นะครับเอ่อกลัว เอฟ สิบหก มาลงพี่เดครับอ๋อ เอฟ ซี สิงคโปร์ไม่เป็นไรปล่อยมันมาละ เนี่ยมาบางคนถามพี่เดวันๆทำอะไรให้ประเทศชาติบ้างนี่ไงกูให้ความรู้เตือนอย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกมูลนิธิต่างๆอย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกฮีโร่ นี่เตือนสติให้ความรู้ การให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยมันทำให้คนฉลาดไม่ไม่ต้องไม่ต้องกินหญ้า คนไทยเนี่ยนะไม่ค่อยศึกษาหาความรู้ทำให้โดนมิจฉาชีพหลอกทุกวันหลอกลงทุนสแกมเมอร์อะไรต่างโดยเฉพาะคนแก่ๆแบบพวกผมเนี่ยโดนหลอกทุกวัน นะครับติดตามข่าวสารเชื่อแล้วเชื่อเลย เชื่อง่ายโอนง่าย นะครับจะได้ฉลาดครับ นะครับนะผมไม่กลัวหรอกทัวร์เธอลงอะไรจะมีคนติดตามเท่าไหร่ไม่อยู่ในสายตาพี่เดมเตือนไว้คนไทยคนไทยเนี่ยเล่น TikTok เยอะเล่น Facebook เล่นอ่า YouTube เยอะแต่เป็นไงแต่ถูกหลอกง่ายเพราะอะไรไปหลงเชื่อง่ายๆนะครับแทนที่ไปถาม เอ ไอ บ้างถาม Google อะไรต่างไม่ถามโดนหลอกก็เป็นเหยื่อของพวก call center เต็มไปหมด นะครับวันวันเอ่อวันเดือนหรือวันร้อยล้านปีละแสนสองหมื่นล้าน โดนหลอกเยอะที่สำนักงานเนี่ยว่าความคดีพวกสแกมเมอร์เต็มไปหมดทั้งบัญชีม้าฟอกเงินสแกมเมอร์โดนหลอกนะครับเพราะอะไรเพราะเราไปเชื่อเนี่ย นะครับ นะเชื่อพวกคนดีทั้งหลายมันพูดอะไรเชื่อหมดอ่ะบอกให้โอนบอกอะไรเชื่อหมดคนไทยเป็นคนขี้สงสาร นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับพะเยาซื้อเสียงเยอะมากครับอ๋อ ตามรถเฟอร์รารี่ต่อครับนะครับคืออย่างนี้ผมได้ข่าวมาวันนี้นะครับได้ข่าวมานะครับแต่ผมไม่บอกว่ามูลนิธิไหนนะเขาบอกว่ามีเจ้าของมูลนิธิคนหนึ่งเป็นคนดัง ใครก็ไม่รู้ปรากฏเนี่ยมีเฟอร์รารี่สีแดงแต่เดิมมันเป็นสีขาว นะครับพอเป็นสีขาวต่อมาเปลี่ยนสีเป็นสีแดงโดยไม่ได้แจ้งนายทะเบียนขนส่ง นะเขาบอกรถคันนี้ติดไฟแนนซ์อยู่ที่ราชธานีลิสซิ่ง ก็นะมาเรื่องเล่านะเป็นเป็นนิทานเรื่องหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกับอ่ามูลนิธิอะไรนะ แล้วก็ต่อมาก็ปีหกเจ็ดเนี่ยรถนี่น่าจะซื้อมาหรือนำเข้าประมาณปีห้าสอง ห้าสองหกสองสิบกว่าปีแล้วนะครับแล้วก็พอปีหกเจ็ดยังไม่ได้ต่อภาษี นะครับรถนี่ก็มีปัญหาอยู่ นะครับรถคันนี้นะครับนะแล้วก็เจ้าของรถเนี่ยเป็นผู้หญิง นะเป็นผู้หญิงหน้าตาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วแต่เขาบอกว่าบ้านแกอยู่ใกล้ๆกับกับพี่ใหญ่อุที่เคยออกทีวีทางทางช่องบ้านอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ใหญ่ที่เป็นเจ้าของอู่จำได้ไหม นะครับเนี่ยเป็นเป็นนิทานเรื่องหนึ่งเป็นมูลนิธิหนึ่งวันนี้ผมได้ข้อมูลมาก็ลองไปตรวจสอบดูไม่ยากหรอก นะครับนะอันนี้ก็ฝากฝากนะครับนะอันนี้ก็เล่าเล่าให้ฟังเรื่องเล่านะ นะครับเจ้าของมูลนิธิเนี่ยส่วนใหญ่ก็อ้างว่าไม่ไม่มีรายได้แต่ปรากฏว่าแต่ละคนเนี่ยขับแลมโบขับเฟอร์รารี่นะพอไปดูงบการเงินวันนี้คุยกับ เอ่อเจ้าหน้าที่ เอ่อของหน่วยงานหนึ่งเขาบอกว่าโอ้โหเช็คบัญชีเช็คไอ้อะไรนี่บัญไอ้ไอ้ข้อมูลบริษัท ปรากฏเจ้าของคนนี้ที่เนี่ยมีเจ้าของมูลนิธิอ่าเจ้าของมูลนิธิแห่งหนึ่งนะ นะครับอ่าบริษัททุกบริษัทได้ขาดทุนหมดเลยแต่ปรากฏว่าขับแลมโบขับอ่าปอร์เช่ขับแลมโบขับเฟอร์รารี่ นะครับแต่กิจการขาดทุนมาเลยเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไร นะครับนะอันนี้เล่าให้ฟังว่าเนี่ยคือบางสิ่งบางอย่างพอเราเห็นเห็นด้านสว่างเนี่ยนะคนดีนะครับแต่อีกด้านหนึ่งเราไม่รู้ว่าทำไมเขาเอาเงินมาจากไหน นะครับอาทิตย์หน้ามันก็คงเริ่มกระบวนการตรวจสอบต่อไปนะครับเข้าใจนะอ่า อืม ขอบพระคุณมากเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับก็กราบขอบพระคุณนะ นะครับนะนะฮะทั้ง Facebook YouTube TikTok ขอบคุณครับทุกแพลตฟอร์มเรามีหลายแพลตฟอร์มนะครับอ๋อเขามีมานานแล้วนะครับอ๋อ คุณเกษมสุขบอกมีมานานแล้ว นะครับมีมานานแล้วเอาเงินจากไหนมาซื้อล่ะครับนะครับนะขับเครื่องบินก็ช่างเขาเถอะนะครับอ่านะครับเออเห็นนะนะครับคือถ้าอะไรต่างๆได้มาถูกต้องเสียภาษีก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ต้องคอยติดตามอาทิตย์หน้าผมได้ข่าวเขาจะมีการไปขุดออกขุดอีกนะครับอ่านะฮะอืม อ่าว่ากันไปนะครับนี่นะครับเออนะครับอืมนะครับติดตามกันต่อไปนะจะตรวจเส้นเงินใช่ใช่ใช่ตรวจเส้นเงินครับ นะครับเราอย่ากลัวครับ คนดีไม่ต้องกลัวการตรวจสอบคนดีอย่าท้อแท้นะครับบางคนบอกโอ้โหเขาเป็นคนดีไปตรวจสอบเขาทำไมล่ะคนดีเออแล้วท่านรู้ยังไงว่าเขาดีทุกอย่างไหมเขาก็ต้องตรวจสอบสมัยก่อนทนายตั้มก็เป็นคนดีนะทนายตั้มรู้จักไหม ก็สุดท้ายก็โดนตรวจสอบ นะอ่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็โดนตรวจสอบเนี่ยสุดท้ายก็โดนเนี่ยชี้มงชี้มูลเนี่ยอ่าบิ๊กโจ๊กก็โดนตรวจสอบคุณหญิงจารุวรรณก็โดนตรวจสอบหลวงพ่ออลงกตก็โดนตรวจสอบเราจะเว้นไว้ทำไมล่ะ จะเว้นไว้ทำไมล่ะครับคนดีแล้วไปกลัวอะไรล่ะครับ บางคนไปตรวจสอบเขาทำไมตรวจไปเดี๋ยวเจอแล้วทำไงล่ะ นะครับ นะครับคนดีไม่ต้องกลัวแล้วใครจะตรวจสอบใครจะดูรถดูบ้านตรวจสอบบัญชีเส้นทางเงินจะไปกลัวทำไมล่ะเพราะเพราะเราแหละเพราะเราดังเราเด่นมาจากอะไรทุนชาวบ้าน นะครับอืม อยากรู้ราคาตู้คอนเทนเนอร์ตอนนี้เขาก็ตามมาเรื่องราคาตู้คอนเทนเนอร์ไปชายแดนเท่าไหร่ซื้อจากไหนเขาตามมาอยู่อาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะเริ่มตามตู้คอนเทนเนอร์บังเกอร์สร้างถนน นะครับแล้วก็อะไรนะครับเสื้อเกราะตามหมด อ่ะสกรีนเสื้อต่างๆมูลนิธิต่างๆกันจอมพลังเนี่ย ประธานจ้างใครมาสกรีนเสื้อบริษัทรับจ้างเนี่ยเป็นบริษัทของประธานหรือเปล่าเขาบานครับหลายเรื่องไม่ต้องห่วงนะ นะนะครับงานหนักอ่ะ ตรวจสอบกันหนักแหละเพราะอะไรอ่ะเพราะเป็นคนดี นะครับเป็นคนดีไม่ไม่ต้องท้อนะบางคนดีบางคนมาโดนตรวจสอบแล้วท้อ คนดีไม่ต้องท้อเชื่ออาจารย์เดนะ นะครับยางเก่าซื้อมาแพงหรือเปล่ายางยางเยอะนะครับตรวจสอบมาเลย นะครับอ่าคนดีอยู่ยาก อ๋อคนดีอยู่ยากมันน่าจะเป็นคนดีที่อ่าไม่ดีจริงหรือเปล่าถ้าดีจริงอยู่ยากไหมครับอย่างพี่เดเนี่ยคนดีอยู่จริงไง ใครจะตรวจมาเลยครับตรวจภายในพี่เดก็ได้เดี๋ยวมาในห้องน้ำแล้วพี่เดจะเปิดให้ดูเลยแต่เปิดแล้วอย่าตกใจนะกัน คนดีอยู่ไม่ยากหรอกครับถ้าดีจริงนะ นะ นี่อะไรเนี่ยอะไรก็เรียกอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยลองตรวจสอบพี่ณวัฒน์ได้เลยครับอ่ะเอาอยากจะแฉอะไรณวัฒน์เอาพิมพ์มาเลยครับอ่ะน้องเอกนะนะครับแฉเลยครับ จะแฉใครตรวจสอบใครบอกมาเลยนะครับนะนะครับอย่ากลัวครับ นะครับอ่า นะครับเอ่อประธานมูลนิธิจะหนีไหมอ๋อเจ้าของมูลนิธิจะหนีไม่หนีแล้วครับซื้อยางเก่าแพงหรือเปล่านะครับ นะครับสสไอจะโดนเล่นเรื่องอะไรยังไงนะสสไอก็จะตรวจสอบก็ตรวจสอบก็ได้เลยนะครับเขาไปทำอะไรผิดก็ตรวจสอบเลยนะครับนะครับเราต้องตรวจสอบครับ นะครับคนดีอยู่อยู่ไม่ยากหรอกครับยกเว้นว่าดีไม่จริง อย่างพี่เดเนี่ยอย่างพี่เดอ่ะอ่ะคนนี้คุณโอ๊กนะใช้คำหยาบนะครับใช้คอควาย นะครับนี่ เอฟ ซี คุณกันใช่ไหมครับ นะครับนะนี่ก็เป็น เอฟ ซี คุณกันจะอ่าเอ่อจอมพลังให้ของลับนะอ่าคุณโอ๊ตนะฮะเราเราไม่ว่ากันนะฮะ นะครับเสียชื่อคุณกันนะคุณกันแกบอกว่า เอฟ ซี แกต้องสุภาพไม่ควรให้คอควายนะโอ๊กนะ โอ๊กคนเดิม นะคอควายก็อย่าไปให้เลยเพราะเราต้องเก็บไว้ใช้เองคนเราต้องมีคอ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่มีคอแล้วเวลาเยี่ยวทำไงนะโอ๊กเอ้ย นะครับนะเราเราไม่ว่ากันนะนี่ เอฟ ซี คุณกันให้ของลับพี่เดคอควายเราต้องเก็บไว้เวลาเยี่ยว นะครับเวลาอยู่กับเมียหรืออะไรต่างก็ต้องใช้คอแล้วเราไปเอาให้พี่เดพี่เดไม่ว่าหรอกครับ สวัยนะครับอ่านะครับ คนดีจอมปลอมละสิอยู่ยากเห็นนะ คือคนดีจอมปลอมมันอยู่ยากคนดีจริงไม่ยากหรอก นะคนดีไม่ท้อหรอกครับถ้าดีจริงใครจะตรวจสอบใครจะอะไรไม่ต้องกลัวครับยางเยิงซื้อมาแพงไหม นะครับอ่านะสกรีนเนี่ยรายงานเงินน่ะมีเงินเอาออกนอกป่ะ อ่าทุนเป็นของชาวบ้านกำไรเป็นของมูลนิธิหรือเปล่า นะ อืมสบายพี่เดเนี่ยอารมณ์ดีตลอด ขำลุงเดพูดมากเลยครับ นะครับไอเฮงยังไม่พอใจไอเฮงมันยังบอกว่าอ่าพ่อครับไอคนนั้นทำไมมันเอาคอมาให้พ่อล่ะแล้วมันจะเอาที่ไหนใช้เพราะเวลาเราเยี่ยวเราต้องใช้คอ นะครับเนี่ยนะครับแล้วเนี่ยแล้วคุณกันเขารู้เนี่ย เอฟ ซี เขาทำแบบเนี้ยเขาเสียใจแย่นะเพราะว่าพี่กันเนี่ยแกบอกแกไม่ใช่นักเลง นะครับแกเป็นคนดีคนของสังคมแกไม่มีหรอก เอ่อ เอฟ ซี ไปใช้ความรุนแรงให้คอคนอื่นแล้วเวลาเยี่ยวจะเอาที่ไหนใช้อะนะครับ